สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนมาพบกับคุณครู Chompoonoot ในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งเช่นเคยนะคะ และในวันนี้เราจะเรียนในเรื่องของการนับทีละสิบค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เด็กๆลองสังเกตในภาพนะคะ ภาพนี้คือภาพฟาร์มไก่แห่งหนึ่งค่ะ ซึ่งในทุกๆวัน ไก่นะคะก็จะออกไข่มาเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เจ้าของฟาร์มเขาก็ได้เก็บไข่ไก่มาจำนวนหนึ่งค่ะ ซึ่งก็ยังไม่รู้นะคะว่าเก็บมาได้ทั้งหมดกี่ฟอง เด็กๆมาช่วยกันนับไข่ไก่ที่เขาเก็บได้ในวันนี้กันนะคะ หนึ่งฟอง สองฟอง สามฟอง สี่ฟอง ห้าฟอง หกฟอง เจ็ดฟอง แปดฟอง เก้าฟอง สิบฟอง เขาเก็บไข่ไก่ในวันนี้ได้จำนวน สิบฟองค่ะ ซึ่งไข่ไก่สิบฟองในวันนี้ที่เขาเก็บได้นะคะ เมื่อใส่ลงในแผง ในรูปคือแผงไข่ค่ะ เมื่อใส่ลงในแผงครบทุกช่อง ไข่ก็หมดพอดี เมื่อใส่ลงในแผงครบทุกช่อง ไข่ก็หมดพอดี แสดงว่าในหนึ่งแผงมีไข่จำนวนสิบฟอง แสดงว่าในหนึ่งแผงนะคะ มีไข่จำนวนสิบฟองนั่นเองค่ะ ในวันต่อมาเขาก็เก็บไข่เหมือนเดิม ซึ่งเขาก็ยังไม่ได้นับค่ะ ว่าเขาเก็บไข่มาได้จำนวนกี่ฟอง เด็กๆมาช่วยกันนับนะคะ ซึ่งเมื่อเขานำไข่นะคะไปใส่ลงในแผง ก็ได้จำนวนทั้งหมด หนึ่งแผง สองแผง สามแผง และไข่ก็หมดพอดี เขานะคะ เก็บไข่ไก่ลงในแผงได้จำนวนสามแผง หนึ่งแผง สองแผง สามแผง ซึ่งเหมือนที่คุณครูได้บอกเด็กๆไปว่า ในหนึ่งแผงจะใส่ไข่ไก่ได้ทั้งหมด สิบฟอง และในวันนี้เราก็เรียนในเรื่องของการนับทีละสิบ เพราะฉะนั้นเด็กๆมาช่วยคุณครูนับสิคะ ว่ามีไข่ไก่จำนวนกี่ฟอง ถ้าเรานับทีละสิบก็จะได้ หนึ่งสิบ สองสิบ และสามสิบ ไข่ไก่แผงที่หนึ่งได้หนึ่งสิบ แผงที่สองได้สองสิบ และแผงที่สามได้สามสิบ สรุปว่าวันนี้เขาเก็บไข่ไก่ได้จำนวนสามสิบฟอง ในวันต่อมาเขาก็เก็บไข่ไก่เช่นเคยค่ะ ซึ่งเขาเก็บได้จำนวน หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ได้จำนวนห้าสิบ เขาเก็บไข่ไก่ได้จำนวนห้าสิบฟองค่ะ หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ เขาเก็บไข่ไก่ได้จำนวนห้าสิบฟอง ในวันต่อมาเขาก็เก็บไข่ไก่เช่นเคยค่ะ เด็กๆไปช่วยกันนับไข่ไก่ที่เขาเก็บได้ในวันนี้กันนะคะ หู เขาเก็บไข่ไก่ในวันนี้ได้เยอะมากๆเลย เด็กๆไปช่วยกันนับนะคะ หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ สิบสิบ เขาเก็บไข่ไก่ได้จำนวนสิบสิบ ซึ่งสิบสิบนะคะก็คือหนึ่งร้อยฟอง สิบสิบนะคะก็คือหนึ่งร้อยฟอง แสดงว่าเขาเก็บไข่ไก่ในวันนี้ได้จำนวนหนึ่งร้อยฟอง ต่อมานะคะเราไปนับแผ่นตารางสิบกันค่ะ ซึ่งเหมือนชื่อเขาบอกเลยว่าแผ่นตารางสิบก็ต้องมีทั้งหมดสิบช่องใช่ไหมคะอ่ะเด็กๆมาช่วยคุณครูนับสิคะ หนึ่งสิบ หนึ่งสิบหรือสิบ หนึ่งสิบหรือสิบ ต่อมา มีทั้งหมดกี่สิบคะ หนึ่งสิบ สองสิบ หนึ่งสิบ สองสิบ สองสิบ หรือยี่สิบ สองสิบ หรือยี่สิบ ต่อมา อ่า นับพร้อมๆกัน หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สามสิบ ก็คือสามสิบ ต่อมานับ หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ สี่สิบ ก็คือสี่สิบ อารูปต่อมาเรามาช่วยกันนับนะคะ หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบ ก็คือห้าสิบ ต่อไป หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ หกสิบ ก็คือหกสิบ อ่า ต่อไปก็คือ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ หรือเจ็ดสิบค่ะ ต่อจากเจ็ดสิบ ก็คือแปดสิบ แปดสิบ ก็คือแปดสิบ ต่อไป เรามานับกันอีกหนึ่งครั้งพร้อมๆกันนะคะ หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ เก้าสิบ ก็คือเก้าสิบ และสุดท้าย มานับกันอีกหนึ่งครั้ง หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ สิบ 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 หรือหนึ่งร้อย สิบ สิบ หรือหนึ่งร้อย ซึ่งการนับสิ่งต่างๆ เราอาจจะนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไปเรื่อยๆ หรือว่าเราอาจจะนับทีละสิบได้ดังนี้ ซึ่งการนับสิ่งต่างๆ เราอาจจะนับทีละสิบได้ดังนี้ หนึ่งสิบ หรือสิบ หนึ่งสิบ หรือสิบ สองสิบ หรือยี่สิบ สองสิบ หรือยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ สิบ สิบ หรือหนึ่งร้อย สิบ สิบ หรือหนึ่งร้อย เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ ว่า หนึ่งสิบ เราจะออกเสียงต่างกัน หนึ่งสิบ หรือสิบ หนึ่งสิบ หรือสิบ ส องสิบ หรือยี่สิบ สองสิบ หรือยี่สิบ สามสิบ ไปจนถึงเก้าสิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ก็ออกเสียงเหมือนเดิมเลย แต่พอถึงสิบสิบ สิบสิบ เราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า หนึ่งร้อย สิบสิบ หรือหนึ่งร้อย ซึ่งเมื่อเราเข้าใจเนื้อหาในวันนี้แล้วนะคะ เรามาช่วยกันทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ให้เด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดลงในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มสองในหน้าที่ สี่สิบเอ็ด นะคะทำลงในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มสองในหน้าที่ สี่สิบเอ็ด ค่ะ ซึ่งในหน้าที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นการนับทีละสิบ โดยโจทย์เขาบอกว่าให้วงล้อมรอบตัวเลขแสดงจำนวน ให้วงล้อมรอบตัวเลขแสดงจำนวน อ่า ดูอย่างข้อแรกนะคะ ข้อแรกก็มีพี่ๆนะคะ ยืนอยู่จำนวนหนึ่ง ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขานะคะ มีจำนวนเท่าไหร่ เรามานับกันก่อนค่ะ ว่าพี่ๆนะคะ มีจำนวนกี่คน หนึ่งคน สองคน สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ อ่า แสดงว่าพี่ๆหนึ่งกลุ่มเนี่ย เขามีจำนวน สิบ คน เพราะฉะนั้นเราก็จะมานับทีละสิบกันค่ะ หนึ่ง สิบ สอง สิบ อ่า นับอีกหนึ่งรอบนะ หนึ่ง สิบ สอง สิบ เพราะฉะนั้นเราก็วงล้อมรอบคำตอบที่ สอง สิบ สอง สิบ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ยี่สิบ นั่นเอง ข้อต่อมาข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองเนี่ยเขาก็จะเป็นลูกอมถูกไหม ลูกอมแต่ละสีเลย เราก็ต้องมานับก่อนว่าลูกอมแต่ละสีเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบนะคะ นับพร้อมกันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แสดงว่าลูกอมแต่ละสีเนี่ยมีจำนวน สิบ เม็ดถูกไหมคะ งั้นเราก็มานับทีละสิบได้เลย นับพร้อมคุณครูเลยนะคะ หนึ่ง สิบ สอง สิบ สาม สิบ สี่ สิบ ห้า สิบ หก สิบ เจ จ็ดสิบ แปดสิบ แสดงว่าข้อนี้ตอบ แปดสิบ นั่นเอง ข้อต่อมา นิ้วมือของเรานะคะ ก็มีจำนวน สิบ นิ้วถูกไหมอ่าเรารู้อยู่แล้วว่า นิ้วมือของเรามีจำนวน สิบ นิ้ว งั้นเราก็มานับทีละสิบได้เลย นับพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ นับอีกหนึ่งครั้งเพื่อความแน่ใจ หนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ ข้อนี้ตอบ สามสิบ นั่นเองอ่ะเด็กๆวงคำตอบนะคะ ลงในหนังสือแบบฝึกหัดได้เลยนะ ข้อต่อไปก็คือข้อที่สี่ ข้อที่สี่นะคะ เขาให้นับจำนวนชอล์กนะลูก เราก็ต้องมาดูก่อนว่าชอล์กหนึ่งมัดเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่ นับพร้อมๆคุณครูเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ชอล์กหนึ่งมัดนะคะ มีจำนวน สิบ แท่ง งั้นเรามานับทีละสิบได้เลยค่ะ หนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ค่ะ คำตอบในข้อนี้ก็คือ เจ็ดสิบ นั่นเอง และข้อสุดท้ายก็คือแท่งสิบใช่ไหมคะ แท่งตารางสิบ เหมือนที่คุณครูได้สอนเด็กๆไปแล้วว่า แท่งตารางสิบเนี่ยก็จะต้องมีจำนวนสิบช่อง แท่งตารางสิบจะต้องมีจำนวนสิบช่อง งั้นเรามานับทีละสิบได้เลย หนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ สี่สิบ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะได้คำตอบว่า สี่สิบ นั่นเอง และนี่ก็คือแบบฝึกหัดนะคะ ทั้งห้าข้อในวันนี้ค่ะ เด็กๆนะคะก็สามารถนะคะทำแบบฝึกหัดทั้งห้าข้อในวันนี้ไปพร้อมกับคุณครูได้เลยนะคะ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปนะคะ พร้อมเขียนชื่อลงในอัลบั้มวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เทอมสองให้คุณครูด้วยนะคะ คุณครูจะได้ตรวจและให้คะแนนถูกค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนเนื้อหาในเรื่องของการนับทีละสิบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยตนเอง และทำแบบฝึกหัดส่งคุณครูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ